สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้พอลล่าก็จะมาทำเมนูปลาแซลมอนนะคะทอดน้ำปลานะคะกระทาแป้งด้วยนะคะสูตรพอลล่าเองนะเพื่อนพอลล่าก็ซื้อปลาแซลมอนของ แทสมาเนียนะคะเป็นซีฟู้ดของนำเข้าจาก นิวซีแลนด์นะคะของแทสมาเนียนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนนะคะ สี่ชิ้นนะคะสี่ชิ้นตัวใหญ่ไหมเพื่อนตัวใหญ่ขนาดใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะเขาแร่เป็นชิ้นมาให้สำเร็จรูปเรียบร้อยนะคะเพื่อนพอลล่าก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะพอลล่าก็จะมาใส่น้ำปลานะคะโรยน้ำปลานะคะทอดน้ำปลาเพื่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะเค็มแปร่มๆนะคะเพื่อน <laughs> นะคะทอดน้ำปลานะคะพอลล่าก็คลุกแค่น้ำปลาเข้านะคะเพื่อนนะคะ อร่อยนะเพื่อนนะคะอร่อยมากสูตรนี้พอลล่าชอบนะคะเลยทอดบ่อยพอลล่าทำอยู่เรื่อยนะคะก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งประมาณนี้นะเพื่อนนะคะ มันคงไม่เบื่อเนาะไม่ได้กินทุกวันนะคะ อร่อยค่ะเป็นของแทสมาเนียเนาะปลาแซลมอนแทสมาเนียนะคะพอลล่าก็จะทาแป้งให้เขานิดนึงนะเพื่อนนะคะ เพื่อให้ทอดแล้วมันไม่ติดกระทะเนาะนะคะ สีจะสันจะได้สวยด้วยนะคะ ก็คลุก กับแป้งมันธรรมดานะเพื่อน flour นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะพอลล่าก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะพอลล่าไม่ชอบแป้งหนานะคะ มันจะ ตัดความอร่อยของปลานะคะเราเน้นปลาเราไม่ได้เน้นแป้งนะคะแต่พอลล่าใส่เพื่อไม่ให้มัน ติดกระทะแค่นั้นเองนะเพื่อนนะคะ เพิ่มความ กรอบนอกนุ่มในประมาณนี้สูตรของพอลล่าเองนะคะเพื่อนนะคะใครจะทำตามก็ได้นะคะใครไม่ทำตามก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเนาะชอบใครชอบมันนะคะ <laughs> อันนี้ของพอลล่าเองค่ะชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนนะคะตามใจปากตัวเองนะคะไม่มีสูตรนะคะนี่ก็คือสไตล์ของพอลล่าเองนะคะเพื่อนเดี๋ยวไปทอดกันเลยนะคะ ตอนนี้กระทะน้ำมันร้อนเรียบร้อยนะเพื่อนนะคะพอลล่าก็ทอดไฟอ่อนเนาะไม่ได้ทอดไฟแรงนะเพื่อนนะคะ ค่ะเพื่อนปลาทอดไม่นานนะคะปลาเนื่องจากเขาสุกเร็วเนาะง่ายอยู่แล้วปกติแซลมอนเนี่ยเขาก็ทานดิบใช่ไหมเพื่อนแต่พอลล่าก็ไม่ถนัดดิบนะเพื่อนนะคะพอลล่าก็นี่แหละค่ะเอามาทอดน้ำปลาทาแป้งนิดนึงนะคะ ทอดไฟอ่อนๆค่ะเพื่อนตอนนี้กำลังเหลืองเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะเมนูง่ายมากสำหรับพระแต่ละวันนะเพื่อน ถ้ามีเวลาเยอะก็ทำจัดหนักหน่อยนะคะพระก็ทอดปลาแซลมอนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เล่าถึง เหตุการณ์ไลฟ์สดของพอลล่าเนาะสตรีมยาดพอลล่าก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะอบอุ่นนะคะพอลล่ามาทำตรงนี้ก็เพื่อความสุขนะคะ สนุกสนานของพอลล่าเองนะคะ ก็ได้มีเพื่อนที่จริงใจนะคะ ทั่วทุก ทวีปเลยเนาะทั่วโลกเลยเพื่อนคนไทยไม่ทิ้งกันนะเพื่อน พอลล่ารู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ไม่รู้จะขอบคุณเพื่อนอย่างไรนะคะ ที่เพื่อนมาให้กำลังใจพอลล่าเสมอมาเลยทุกคนเลยนะคะบนเวทีนะคะ พี่บุญมาสมิญญายายน้อยเนาะยายเพนทุกคนเลยที่เวล่าน้องโอสีนะคะย่าจ๋ายายสนนะคะ หลายๆคนที่พอลล่าไม่ได้เอ่ยถึงนะคะเพื่อนนะคะพอลล่าก็ซาบซึ้งนะคะรุ่นสวของเรานะคะตรงนี้แล้วจะมีหลายๆคนที่พอลล่าไม่ได้เอ่ยชื่อนะเพื่อนนะคะ ที่มาเวทีพอลล่านะคะอบอุ่นนะคะอบอุ่นมากขอบคุณน้ำใจพอลล่าก็จะนี่ค่ะเพื่อนผ่านพอลล่าก็จะไปเฝ้าเพื่อนดูหนังขายยาให้เพื่อนให้เพื่อนได้ผ่านนะคะ เนื่องจากทางพอลล่าก็จะมีเหรียญก็จะขึ้นเร็วเนาะถ้าให้เพื่อนเพราะจะพอลล่าจะ ดูให้เพื่อนด้วยความเต็มใจจริงใจจบทุกคลิปจบทุกหนังขายยาเลยนะเพื่อนขอบคุณน้ำใจนะคะ กับคนที่ไม่ได้มาพอลล่าก็ไปหานะคะ ที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะ คนไหนมีกระปุกพอลล่าก็ไปหยอดกระปุกให้นะเพื่อนนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้แสดงตัวถ้าเพื่อนมีคลิปทุกวันพอลล่าก็จะพยายามไปดูให้เพื่อนทุกวันนะช่วยเติมเหรียญให้นะคะ ทำแค่คนเดียวมันก็ไม่สำเร็จนะเพื่อนเราต้องไปเป็นทีมเนาะเป็นทีมเวิร์กนะคะเพื่อนนะคะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วพอลล่าก็จะกลับปลานิดนึงพูดไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนไปด้วยนะคะประมาณนี้นะคะ ถ้าพอลล่าไปไม่ถึงก็จะเพิ่งหน่อยนะเพื่อนนะ ยังไงเหมือนเพื่อนบอกแหละเราก็ทำงานประจำเนาะพอลล่าบอกนั่นแหละ เราก็จะไม่มีเวลาเฝ้าเพื่อนตลอดเวลาใช่ไหมคะนะคะแต่ไปช้าแต่ไปแบบมีคุณภาพดีกว่านะคะ เพื่อน ของพอลล่าก็เริ่มกลับไปเรื่อยๆนะคะไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อนไฟอ่อนนั้นนี่ไม่แรงนะคะ อยากให้ทุกคนทำตรงนี้เพื่อความสุขและสนุก และมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นใช่ไหมคะเพื่อนนะคะ ถ้าเราหวังอยากได้แต่ชั่วโมง อยากได้แต่ซับอยากได้แต่วิว และกดแวบๆและหายอย่างเงี้ยไม่ได้เพื่อนนะคะ เราจะอยู่ไม่ยืนนะคะ ถ้าเราช้าน้อยแต่คุณภาพ เพราะเราไม่ใช่คนเด่นคนดังใช่ไหมเพื่อน เราต้องไปช้าๆแต่ชัวร์นะคะ เพื่อน ถ้าเราไปเร็วก็ไม่รอดนะคะ เพื่อนไม่รอดนะคะ เพื่อนก็ไม่ได้ตัวเองก็ไม่ได้อะไรเลย ขอไปช้าแต่ทุกคนมีความใจดูเพื่อนดูคลิปเพื่อนให้จบ ดูหนังขายยาให้เพื่อนให้จบนะเพื่อนนะและเพื่อนก็จะได้นะคะ ถ้าเราทำกับเพื่อนแบบนี้เพื่อนก็ต้องทำกับเราแน่นอนนะเพื่อน Paulaเชื่อนะคะ Paulaเชื่อนะคะ มันอาจจะช้านะคะ แต่มันชัวร์นะคะ ขอรบกวนเพื่อนดูหนังขายยาให้เพื่อนให้จบเนาะดูคลิปให้จบนะคะ กดไลค์เพื่อนนะคะยกหัวแม่มือขึ้นนะคะ ช่วยเพื่อนนะคะ เพื่อนก็จะช่วยเรา พอเราเข้าไปดูคอมเมนต์ใช่ไหมเพื่อน เราเห็นเพื่อนยกหัวแม่มือให้เรา เราก็ต้องยกหัวแม่มือกลับให้เพื่อนนะคะ เพื่อนนะคะ ถึงเพื่อนไม่ทำเราก็ทำก่อน บางครั้งเพื่อนอาจจะลืมใช่ไหมคะทำไปเถอะเพื่อนไม่เสียหายหรอกค่ะนะคะ เราเข้ามาวงการนี้แล้วเราก็ต้องช่วยกันนะคะ ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ พอล่าก็ <laughs> พูดไป ไม่ได้บ่นนะเพื่อนเอามาเล่าให้สู่กันฟังเนาะถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ทำก็ทำนะเพื่อนนะเพราะล่าว่ามันดีนะคะ ดีเป็นผลดีทั้งเราและก็เพื่อนนะคะเพื่อนนะคะเพราะล่าก็แค่แรงเดียวนะคะ ก็หลายๆแรงเป็นลูกโซ่ไปด้วยกันนะคะ เกี่ยวพันไปด้วยกันเราก็เนี่ยหามีความสุขไปด้วยกันนะคะ เติมเต็มให้กันนะคะเพื่อนนะคะปลาพลาก็ใกล้สุกแล้วเพื่อนนะพูดยังไม่จบนะคะ ยังมีอีกเยอะที่ต้องพูดนะคะ เพื่อนต้องพูดเพื่อสร้างสรรค์นะคะ ใครมีคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะยอมรับทุกความคิดเห็นนะเพื่อนนะคะ คนที่มีประสบการณ์กับไม่มีประสบการณ์เนาะเพื่อนมีเคสแบบไหนใช่ไหมคะแต่ละคนก็มีปัญหาแตกต่างกันเราเอาปัญหานั้นมาแชร์มาพูดกันนะคะ เพื่อนนะคะติเพื่อก่อนะคะไม่ได้ติเพื่อทำลายนะเพื่อนนะคะ เพื่อนติอย่าน้อยนะเพื่อนเอามาปรับปรุงนะคะเอามาปรับปรุงนะคะ ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะสีสันปลาแซลมอนทอดน้ำปลาทาแป้งของพล่านะคะ อันนี้เป็นปลาของซีฟู้ดนะเป็น ocean นะคะ อันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ เพื่อนมันก็จะมีปลาแซลมอนสองประเภทเนาะที่ในฟาร์มเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะมีจากทะเลน้ำกร่อยพล่าไม่มั่นใจอ่ะเพื่อนแต่เขาบอกว่าอันนี้มาจากเป็นของซีฟู้ดนะซีฟู้ดนะคะ จากทะเลนะคะ แต่พล่าทะเลแบบไหนก็ไม่รู้เขาบอกแทสมาเนีย <laughs> ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อนไม่ได้ถนัดนะคะ อย่างนี้ปลาพล่าก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพล่าก็จะตักไปพักไว้แล้วไปกินกับสลัดนะคะเพื่อนนะคะ
ค่ะเพื่อนปลาแซลมอนทอดน้ำปลานะคะปลาก็จัดจานเสิร์ฟพร้อมกับสลัดนะคะปลาทำสลัดสดๆเลยนะคะ กินกับปลาแซลมอนนะคะ สีสันน่าทานนะคะเพื่อนนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยค่ะนะคะ สลัดสดๆน่าอร่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ